Oh wait, is there a parking brake? Brake release.
Sure, babe, you need to ask uncle first. คือเมื่อวานนะคะ เออะไป Goodwill ใช่ไหมที่เอโพสต์ลงใน Facebook อะไปซื้อพวกแจกันอะไรพวกเนี้ยแล้วบังเอิญสายตามองเหลือบไปเห็น มีโซฟาหนังนะคะ ซึ่งคุณภาพดีมากเลย แล้วก็มันเป็นตัวโซฟามันเข้าชุดกับโซฟาที่บ้าน ก็เลยคุยกันกับพี่จอร์ดว่าแบบ เออ เอาไงดีวะ ไปซื้อดีไหมอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายก็มาซื้อค่ะ เนี่ยกำลังจะขับรถไปรับโดยใช้รถกระบะของลุงนะคะ ขับไปรับ มันอาจจะเป็นกระบะที่เก่าหน่อย แต่ลุงก็ไม่ยอมเปลี่ยนเลย ก็นี่คือครั้งแรก นี่คือสภาพ This is the first time for you drive Uncle truck.
Yep.
Wow. นะคะเมื่อวานเอก็มาดูตัวนี้ใช่ป่ะ แล้วมันมีเด็กน้อยนั่งอะก็เลยไม่ได้เข้ามาดู ทีนี้คุยกับจอร์จใช่ป่ะ ก็เลยว่าเออจะมาซื้อ แล้วแบบมันเป็นหนังอะแล้วแบบมันก็จะมีขาดนิดหน่อยแหละ แต่มันก็สภาพโอเค เดี๋ยวจะลองปรับดู นั่งได้สองคนเลย Tida and Josh and take a picture. How do you feel?
It's comfortable.
Wow, very soft.
Yeah. It kind of reminds me of my chair.
Yeah, in the bedroom.
Yeah.
Yeah, that's why I told you here last night. Oh, there's something happening a little bit, but it's fine.
There's a lot of things that happen.
Honey, we want to see the back. Can you move back? Yeah.
Oh, heavy, is it? Oh, it's not too bad actually.
Huh?
Everything good or not, honey?
Yeah, it's good.
Wow.
It can actually go real far.
You need to be careful, babe.
Why?
Maybe upside down. <laughs>
As long as I keep enough weight on this side, it should be fine.
อ่าฮะ อ่าฮะ นี่ก็ต้องเปลี่ยนมุม โต๊ะเพื่อจะตรงกลาง อันนี้คือผ้าห่มเอาไปซักใหม่เพราะว่าน้ำตาล นางน้ำตาลนี่